ด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับ EQ1412 กันอีกแล้ว ยูฮู โอ้ย ง่วงนอนจังเลย ยูฮู แต่เราคงไม่ตก แต่ว่าลืมอวตารแป๊บหนึ่ง เนี่ย ผมจะสร้างเองนะครับ เขาสร้างให้ผม แล้วนี่ก็คือน้องผม TFK นี่ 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 เอาละครับ นี่ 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 นั่นก็ผมก็จะมาดูตรงนี้ครับ ก่อนอื่นให้ผมไปนอนก่อนนะครับ กดนอนสักครั้งเลย งั้นก็ผมขอทราบก่อนนะครับว่าน้องผมนะมันออกจากเกม แล้วก็ไปอยู่ แล้วก็ไปกดออกตรงนั้นด้วยก่อน คือทางเลยที่ผมสร้างขึ้นมา นี่ก็คือตัวเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ครับ เฮตา โอโตโตคานาฟักซาฟิโย อันนาเรโฟโย อาเตเรเตเรฟิโย อินา อินา ก็มาจากครับ ทุย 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 แล้วก็ มันจะระเบิดได้ไหมเนี่ย ผมกลัวว่ามันไม่ได้ เดี๋ยวดันน้องผมตกไปก็ได้ งั้นก็ปาไปตรงนี้ก็แล้วกัน แต่ผมกลัวว่ามันจะไปถึงลาวานั่นสิ นั่นก็อย่างนี้เลยก็แล้วกัน ว่าตียังไงครับ ตีไปใส่น้ำเอาครับ นี่ ว้าว โหดเกิน นี่ ถอยหนึ่ง นี่ อันเตโน อันเตโนไฟ อันเนนาคาราไฟ ก็มาจากครับ ทุย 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 แล้วก็ มันจะระเบิดได้ไหมเนี่ย ผมกลัวว่ามันไม่ได้ เดี๋ยวดันน้องผมตกไปก็ได้ งั้นก็ปาไปตรงนี้ก็แล้วกัน แต่ผมกลัวว่ามันจะไปถึงลาวานั่นสิ นั่นก็อย่างนี้เลยก็แล้วกัน ว่าตียังไงครับ ตีไปใส่น้ำเอาครับ นี่ ว้าว โหดเกิน นี่ ถอยหนึ่ง นี่ อันเตโน อันเตโนไฟ อันเนนาคาราไฟ ก็ เสียงพ่อผมนะครับ ที่กำลังเจ็บขาอีกแล้ว วันๆ แต่บ่นว่าเจ็บขาแหละ ไม่เฮ็ดหยังสักพอ นั่งฟังแบบนี้ครับ มาแล้ว มาแล้วครับ นะครับ เริ่มเดินแล้วครับ นี่ ซูมยังไงก็ฆ่ามันไม่ได้ครับ แล้วก็คือเอาชีวิตรอดพาร์ทที่ 1 กันอีกแล้ว
เลย
แล้วขวานฉันอยู่ไหนเนี่ย
นี่ไง ไม่ใช่เว้ย ตรงนี้ ตรงนี้ ไม่ใช่เหมือนกัน ตรงนี้ก็ โอ้ย นี่ไง นี่ไง นี่นะ เสียดายแต่ที่ผมไม่ได้อันนั้น ขุดเร็วเลย กูช้าชิบหาย
ไม่วอด คุย คุย
นี่แหละ แบบนี้ต้องลงโทษ แบบนี้ต้องลงโทษ นี่เนี่ย ตัดเลย เจ็บไหมเนี่ย ถ้าไม่เจ็บเนี่ย ผมไม่รู้นะครับว่าผมจะทำยังไงต่อกับน้องผมกันแน่เว้ย ผมกลัวว่าผมขุดทรายครั้งเดียวไปจนหมดเลย นี่ไง ใช่จริงๆเว้ย ขุดแค่สองอันก็ไปแล้ว ไปเกือบหมดแล้ว โอเค ดึง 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 ดึง
I for
แค่นี้ในกล่องนี้พี่กระจอก กระจอกชิบ ก็เลยไปก็จะไปแกล้งน้องกู แล้วผมจะทำยังไงต่อวะนี่ ผมจะทำยังไงต่อวะเนี่ยโอ้ยทำยังไงต่อดีโอ้ยนี่ไงนี่ไงหิน หินนะครับหินเอาเสียงน้องผมมาจากไหนวะเนี่ยเอา ยิงไปเลย ยิงไปเลยนะครับ เสียงน้องผมมาจากไหนก็ไม่รู้ ได้ติ๊กต็อกด้วยงี้ นี่ก็เงินแล้วนี่ก็ตรงนี้ นี่นี่ ฟัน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 ยังไม่อายว่าอยู่ เกินเกินเกินเลยนอน ให้ผมไล่ออกไหมครับเนี่ยอุ้ยเหี้ยอุ้ยอุ้ยไม่อะไร มันเรื่องอะไรแก้เยอะเยอะ เยอะเยอะเยอะ เยอะ เฮ้ยน้องผมเข้ามาในเกมว่ะ แต่ไม่ใช่
คือพิมพ์
ฮิ
บักคิงคือบอกออกปาก
ข้อยก็บอกคือกันข้อยกำลังถ่ายคลิปอยู่
บักคิงคือบอกออกไป
คนบอก
คิวจะเป็นเอาชีวิตรอดอยู่บ่
เออแมนเจ้านี่
จริงเหรอเขาการชีวิตรอด
อ๋อจังซีโอเคนี้สู้ละ นี้สู้ละและนี้น้องและนี้น้องว้าวบ๊ายบายเจ๊ได้ผมมาตายแล้ว
ไปไหน เอ้ยเอ้ยของเสีย
เต็มสุดที่
เองไปมาใช้ชุดเกาะอยู่
นี่มาเก็บชุดเกราะมานี่
ชุดเกาะคือสีเพ โคตรมืดทำไมจะคือว่าป้าขาว
บอยจากนอนเอา
นอนไปนอนเลย
แต่ว่าบ่กินเด้ ถ้าบ่คิดว่าพ่อก็นอนบ่ได้หรอก
ก็ผมก็จะฟาร์มแบบนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนกว่าผมจะตายเลยไอ้สัส
ทำยังไงดี
ฉันกำลังขุดเหมืองอยู่
อ๋ออย่างนี้นี่เองโอเค
เสียงในคลิปก็มันก็เสียเบาหน่อยนะครับของน้องผม
เจ็บคอ
ແຮງບໍ່ໄດ້ຍິນຄັກ.
ผมก็ไม่รู้นะครับว่าเอมเมอรัลด์น่ะไปทำเหี้ยอะไรได้ก็ไม่รู้
โอ้ บอยจะเอามาเล่นไง
เอามาเล่นอะไรวะ เป่ายิงฉุบ เป่ายิงฉุบฮะ
แต่ฉันยังมีนี่อยู่
อะไร
เพชรกับทอง
เอาเพชรกับทองไปคราฟเป็นชุดก่อนนะ ไป ไป ไป
เอ้ย
เอาไปคราฟเป็นชุดก่อนเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวดูเลย
เฮ้ย ด่วนยัง
บ่ได้ด่วน
จะได้เริ่มที่หัวผมมีดาบเทพอยู่ ดาบโพไซดอน
โพไซดอน เป็นอะไรดาบโพไซดอน
เอาไป เอาไป ไป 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 ทอง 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 เอาไป เอาไป ไป สุด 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 เอาไป เอาไป ไป เดี๋ยวเอาไว้ดิ ไปอัดแท่งก่อน แล้วก็ไปใส่กล่อง อีนา โอโนโนกานาเฟโย อาโนนาฟูเนคาโย
เอมเมอรัลด์ข้อยซื้อได้เท่านี้เนี่ย โอ้ ยังมี
น้อง ทำไมแกตก
เธอนั่นแหละตด ฉันไม่ได้ตด
อ้าว โดนติดพี่นะเว้ย
โอ้ย
เหมียวโดนตีนพี่ตก
อินิชูนามากากูกูกู กูกูกู
นาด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 า
เอ้ย
ฉันจะเอาเพชรมาคราฟเป็นดาบใหม่
นี่ แกใส่ดาบตัวนั้นแหละ ดีสุดแล้ว สงสารผึ้งกาไปเจ
เปลี่ยนชุดเกราะ ชุดเกราะฉันนั้น ฉันนั้นเช้า ชุดเกราะฉันมันเป็นแบบไหนก็ไม่รู้ว่าชุดเกราะใครนะ
มาดิ เดี๋ยวผมอัพของให้ เดี๋ยว เดี๋ยว
เฮ้ย ทำไมฉันไปไหนไม่ได้เลย ฉันจะขึ้นหอวัน ทำไมฉันขึ้นไม่ได้เนี่ย เป็นบั๊กอะไรเนี่ย
อาจจะว่าอุ้มอ่ะอุ้มไป อาจจะว่าอุ้มอ่ะ อาจจะว่าอุ้มอ่ะอุ้มอ่ะไป อย่าลืมไปติดตามติ๊กต็อกน้องผมกันด้วยนะครับ มีชื่อว่า ชูลาลัด
บอย บ่ได้ชื่อสุดารัตน์
ปัง ปัง
เอ้ย คิว เป็นอมตะ
อมตะจังใด นี่ดิ อมตะจังใด ฝากทุบหน่อยเด้อ
ฝากทุบแล้วข้อยสิขึ้นแนวใดล่ะ ฝากทุบ เดี๋ยวข้อย มีชูกับเด้อ คิว
แกล้งน้อง ไม่ใช่ เออ ไม่ได้แกล้งน้อง ใช่ไหมทุกคน
ด่ากันเพียบนี่
ทำอะไรอยู่เยอะ
ตัดไม้ใหญ่
ทำไมมีรังผึ้งด้วย
ไม่รู้ดอก เพราะว่าฉันน่ะคือคนพิเศษ
กูขอโทษ
เป็นมะเขือ ฮ้องได้เก่งเลยคิว
โอ้ย ไคแน่มันจะเย็นขึ้นแล้ว เออ อีแม่มึงเอ้ย ขุดแฮงมันเทื่อเดียว มันตามล่าเกือบฆ่ากู เดี๋ยวก็เด้อ คานคราฟรังผึ้งอีกจังได๋วะ เอ้า ไม่รู้วิธีคราฟรังผึ้งก็ อันนี้มันนี่
เฮ้ย เป็นไปจัง
คือแบบสิไม่มีผึ้ง
เอ๊ะ รังผึ้งมันก็ต้องมีผึ้งสิวะ
เออ นั่นสินะ ไม่ตี
เขาไม่ได้ตี
นั้นก็คลิปนี้จบไปเพียงแค่นี้ ไม่ใช่หรอก โอ้ 20 นาทีพู้นมันก็จะจบ
คิว เฮ้ย คิวจะต้องไปตี
พี่คิว ปืนระเบิดนี่ด้วยนะ มันสร้างเอา
ไป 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 สู้แล้ว นอน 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 นอน
ไม่นอน ได้ยินบ่
พี่คิว
ฉันไม่นอน
ไม่
ฉันไม่อยากนอน เข้าใจไหมคะว่าฉันไม่อยากนอน
ไปตรงนั้นสิ ไปตรงนั้นดูสิ
เออ มี
ไปตรงผึ้งสิ
เออ
ไปตรงผึ้งที่มันอยู่ต้นดอกไม้
อุ้ย ไม่เอา
ไปดู
ไม่ ไม่
นั่นไง เอ้ย เก็บน้ำผึ้งไปแล้ว แล้วมันจะเก็บไปปาไว้ตรงไหนเนาะ
เออ
ใช่ไหม ทั้งที่แกเนี่ยมันเจ็บ
<laughs>
โอเคครับ แกล้งน้องสำเร็จแล้ว งั้นก็คลิปนี้จบไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ วันเราไม่แค่แกล้งหรอก
ลงไปเลย ลงไปเลย เย้ แกล้งพี่เดียว ตกเอง
ว้าย
เย้
ปัง เจ้ากิน รู้สึกเบา เอาเป็นอมตะ
เป็นอมตะ
เป็นหยังจึงคือโตเกียว
เรียบร้อย เป็นอมตะ
อ้าว แล้วเทื่อนี้จะสิตกหรือเปล่า มันจะสิขึ้นมาหน้า
อยู่เรือ ส่วนเรือจะเลือดอะไรของปลาเจ้าทีเดียว เครื่องหลอด
ห้องเขาบ่ได้กินแอปเปิ้ล
เป็นจั่งใด เสื้อได้ของเป็นอมตะ เป็นจั่งใด นั้นก็คลิปนี้จบไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ แต่ว่าก่อนอื่น เดี๋ยวพอให้ผมตายก่อน โอเค นั้นก็คลิปนี้ก็สิจบไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ
เอ้ย ใครก็ได้สักจุดถังเอ้ย
นั้นก็คลิปนี้จบไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดซับสไครบ์กันด้วยนะครับ รู้สึกว่าสายตาเนาะก็ขาดชิบหาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดซับสไครบ์กันด้วยนะครับผม
ไปแล้ว
ไม่นะ
ไปแล้ว
นี่ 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 มานี่ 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 โอ้ ว้า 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 ว้า
มึงจะทำอะไร
ตาย นั่นก็จบของจริงแล้วนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กัน กดซับสไครบ์กันด้วยนะครับ ผมขอร้อง สาธุ สาธุ กราบตีนงามๆ ที่ใครกดไลค์ผมนี่ผมจะแจกเอล็อกครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ ทำเพลงไม่เป็นเว้ย ทำยังไงวะ
เธอทำอะไรอะ
ก่อนที่พวกเราจะไปก็ งั้นก็จบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ เพราะผมถอนไม่ได้ พอถอนได้แล้ว งั้นก็คลิปนี้ก็จะจบไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ บ๊ายบาย See you again. จุ๊ย